10 อันดับเหรียญเก่ายอดนิยมของภาคใต้ 1. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกล่อมวัดโพธาวาสจังหวัดสุราษฎร์ธานีปี 2470 2. เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านสั่งวัดบัวหลุงจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2480 3. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อวันวัดประสิทธิชัยจังหวัดตรังปี 2487 4. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออิดดำวัดในเขียวจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2480 5. เหรียญรุ่นแรกพระอุปัชฌาย์แก้ววัดประทุมทายิการามจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2477 6. เหรียญรุ่นแรกพระอุปัชฌาย์ปลอดวัดนาเขลียง จังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2482 7. เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชปี 2498 8. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพชรวัดวชิรประดิษฐ์สุราษฎร์ธานีปี 2470 9. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนจังหวัดชุมพรปี 2486 10. เหรียญรุ่นแรกพ่อท่านเพชรวัดศรีเวียงสุราษฎร์ธานีปี 2492 ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ